สวัสดีครับพายแม่จิน Channel ครับผมวันนี้เราก็ มาอยู่ที่หน้างาน อุดมสุขนะครับ อุดมสุขนะครับผม หรือจะศรีนครินทร์ก็ได้นะครับมันติดกันนะครับผม ใกล้ๆกับเซ็นทรัลบางนานี่แหละครับ นะครับผม หน้างานตอนนี้ก็ ผมก็เปลี่ยนหน้าหนีบเสร็จแล้วครับเนี่ย เป็นเข็มกลม35เรียบร้อยนะครับผมเนี่ย แกะออกนะครับ จากสี่เหลี่ยมเป็นเข็มกลมนะครับผม เสาเข็มก็มาส่งเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็กดเข็มเลิกนะครับ เดี๋ยวผมก็หลังจากนี้ผมก็จะเดินเข้าตำแหน่งไว้ครับแล้วก็ให้ survey หาหมุดที่จะกดนะครับตอนนี้ผมก็ ยกก้อนน้ำหนัก ไปเรียงไว้ให้เป็นที่นะครับผม ใส่เท่านี้พอนะครับเข็มเล็กนะครับ ใส่เยอะหนักนะครับผม เดินคล่องดีนะครับแต่งตัวเบาๆพอได้ก็พอนะครับผม นะครับกำลังยกไปเก็บ นะครับผมหน้างาน บริเวณรอบๆนะครับบริเวณรอบๆพื้นที่หน้างานครับก็จะมี เซเว่นมิด อันนี้นี่เป็นตึกอะไรก็ไม่รู้นะ ก็มีบ้านหลังนึง ฝั่งนี้ก็มีตรงนี้นะครับผม นี่ก็เป็นที่ว่างนะครับนู้นก็เป็น คอนโดไปแล้วนะครับ ทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮม ตรงนี้ก็สร้างอาคารพาณิชย์นะครับผม สร้างอาคารพาณิชย์ ช่องนี้ก็เป็นช่องการทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรกับเสาเข็มนะครับผม เพราะว่าบริษัทที่ผมทำงานอยู่นั้น เป็นบริษัทผลิตและจำหน่ายเสาเข็มสำเร็จรูปมอก.นะครับผม มีครบจบที่เดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องตอกเครื่องกดระบบไฮดรอลิกเสียงไม่ดังไม่สะเทือนนะครับผม เหมาะกับการหากินในเมืองครับผมอย่างนี้แหละ ส่วนใหญ่ผมก็ ไม่ได้งานทางต่างจังหวัดนะครับได้แต่ในเมืองตลอดครับ เสียอย่างเดียวเวลาตอนมาทำงานครับรถติดครับ ก็ไม่เป็นไรครับผม ยังไงก็ต้องสู้นะครับ เพราะว่า เป็นอาชีพเราแล้วนะครับ ก็ตามเวลานั่นแหละครับผม มาถึงตอนไหนก็ทำตอนนั้นนะครับผมไม่ว่ากัน งานใหญ่นะครับ กดเสาเข็มก็ ไม่ต่างกันนะครับผมก็ได้วันละ5 ต้น 7 ต้นครับแล้วแต่ กำลังยกก้อนนะครับเดี๋ยวก็ หลังจากนี้ยกก้อนเสร็จแล้วผมก็เดินเข้าตำแหน่งนะครับ แล้วก็ยกเสาเข็มขึ้นไว้นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมทำงานก่อนสำหรับคลิปนี้พอสังเกตเพียงเท่านี้ครับผมเดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีโชคดีครับ